สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนตำบลแม่หละและท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงตามสาย ประจำวันพุธที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมนายวิกรรณ์ ทากาด ตำแหน่งนักประชาสัมพันธ์ครับ
และดิฉัน นางสาวพิญญพัฒน์จองคำ ตำแหน่งผู้ช่วยนักประชาสัมพันธ์ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ
รายการของเรามีเรื่องราวดีๆและสาระน่ารู้มาฝากทุกท่าน เพื่อเติมเต็มความสุขและมอบความรู้ต่างๆให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ของเราครับ ทุกท่านอย่าลืมเตรียมตัวรับฟังสาระน่ารู้ที่มีประโยชน์และข่าวกิจกรรมดีๆไปพร้อมๆกันนะครับ
มาเริ่มต้นด้วยช่วงแรกของเรากันเลยนะคะ กับช่วงกิจกรรมฝากข่าวประชาสัมพันธ์ ข่าวประชาสัมพันธ์จากสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นอำเภอท่าสองยาง เนื่องด้วยสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดตาก ได้ออกประกาศเรื่อง มาตรการบริหารการป้องกันและแก้ไขฝุ่นละอองขนาดเล็ก ไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอน เชิญรับฟังได้เลยค่ะ
จังหวัดตากและส่วนราชการสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ขอความร่วมมือหยุดเผาในพื้นที่การเกษตร โดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ออกประกาศ เรื่องมาตรการบริหารจัดการป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก ไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอน ภาคการเกษตร มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มกราคม จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หากเกษตรกรฝ่าฝืนอาจถูกตัดสิทธิการเข้าร่วมโครงการภาครัฐของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นเวลา สอง ปี นับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โดยเกษตรกรในพื้นที่ปฏิรูปที่ดิน หากฝ่าฝืนจะมีคำสั่งให้สิ้นสิทธิ์ และต้องออกจากที่ดินดังกล่าว เกษตรกรในพื้นที่นิคมสหกรณ์ หากฝ่าฝืนจะชะลอการได้รับหนังสือแสดงการทำประโยชน์ในที่ดิน เกษตรกรในพื้นที่เกษตรทั่วไป หากฝ่าฝืนจะไม่ได้รับการสนับสนุนโครงการต่างๆจากภาครัฐ เช่น โครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ไร่ละ หนึ่งพัน บาทเป็นต้น เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี และเพื่อรักษาสิทธิของพี่น้องเกษตรกรในการช่วยเหลือจากหน่วยงานภาครัฐ หยุดเผา หยุดฝุ่นเพื่อคุณ เพื่อเรา โดยความปรารถนาดีจากจังหวัดตาก และส่วนราชการสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดตาก
ข่าวประชาสัมพันธ์ถัดไปนะครับ ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องประชาชนตำบลแม่หละ ร่วมประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ขอเชิญประชาชนทุกท่านที่เคยใช้หรือว่าเคยรับบริการหรือติดต่อกับหน่วยงานของเรานะครับ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสของหน่วยงานภาครัฐ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเมินง่ายๆใช้เวลาเพียง สาม นาทีนะครับ หนึ่ง สแกน คิว อาร์ Code หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ ไอ ที เอ เอส ดอท เอ เอ็น ซี ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ ค้นหาองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ให้คะแนนและแสดงความคิดเห็นเพื่อช่วยพัฒนาให้บริการของเราดียิ่งขึ้น สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติม ได้ที่เพจ Facebook องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ หรือทางเว็บไซต์ขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละนะครับ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาหน่วยงานภาครัฐให้มีความโปร่งใสและเปี่ยมด้วยคุณธรรม ขอขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามาร่วมกันประเมินในครั้งนี้นะครับ ช่วงต่อไปเป็นช่วงข่าวกิจกรรมขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ข่าวกิจกรรมแรกของวันนี้นะครับ กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ออกหน่วยรับจดทะเบียนผู้ประกอบกิจการ วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ได้ดำเนินการตามโครงการรับจดทะเบียนผู้ประกอบกิจการนอกสถานที่ ในพื้นที่หมู่ที่ หก หมู่ที่ เจ็ด หมู่ที่ แปด และหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลแม่หละ อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้ประกอบกิจการในพื้นที่ และส่งเสริมให้ดำเนินธุรกิจเป็นไปตามระเบียบข้อบังคับที่เกี่ยวข้องครับ
ในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ร่วมกับมูลนิธิโคเออร์ ได้ดำเนินการก่อสร้างเตาเผาขยะไร้มลพิษ ในพื้นที่ศูนย์การเรียนรู้ชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง หมู่ที่ เจ็ด บ้านขุนห้วยนกก การสร้างเตาเผาขยะไร้มลพิษในครั้งนี้นะคะ เพื่อสนับสนุนการจัดขยะอย่างมีประสิทธิภาพ และลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม
ข่าวกิจกรรมถัดไปนะครับ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ลงพื้นที่ติดตามงาน วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสิทธิชัยคงเกียรติคีรี รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ลงพื้นที่ติดตามงานในหมู่ที่ เจ็ด และหมู่ที่ สิบสอง ตำบลแม่หละ อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก เพื่อตรวจสอบความคืบหน้าของงาน และให้คำแนะนำในเรื่องของการดำเนินงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาชุมชนครับ
ในวันอังคารที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ได้ดำเนินการเก็บขยะในพื้นที่หมู่สอง เพื่อรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของชุมชน รวมไปถึงลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของประชาชนด้วยค่ะ
ข่าวกิจกรรมถัดไปนะครับ การประชุมมอบนโยบายแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายกันพงศ์ พิพัฒน์มนตรีกุล นายอำเภอท่าสองยาง พร้อมด้วยปลัดอำเภอท่าสองยาง นายพิสิทธิ์มะละเจริญพร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ข้าราชการ พนักงาน ผู้ใหญ่บ้าน กำนันตำบลแม่หละ และส่วนราชการต่างๆ รวมถึง อาสาสมัครป้องกันไฟป่า ได้เข้าร่วมการประชุม มอบนโยบายในการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก การร่วมมือกันอย่างเข้มแข็งของทุกภาคส่วน จะช่วยบรรเทาปัญหามลพิษทางอากาศ และลดผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนเราครับ
และในวันเดียวกัน กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ได้ดำเนินการตามโครงการรับจดทะเบียนผู้ประกอบการนอกสถานที่ ในพื้นที่หมู่ที่ ห้า และหมู่ที่ สิบสอง ตำบลแม่หละ อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้ประกอบกิจการในพื้นที่ค่ะ
ข่าวกิจกรรมถัดไปนะครับ การเปิดการฝึกอบรมโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายทวีศักดิ์คำกว้าง รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ เป็นประธานเปิดการอบรม โครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด การพัฒนาพื้นที่ และชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่ตามแนวชายแดนณ หอประชุมประจำหมู่บ้านแม่หละไทย หมู่ที่หนึ่ง ตำบลแม่หละ อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก โดยเจ้าของโครงการนี้นะครับ คือชุดพัฒนาสัมพันธ์มวลชนที่ สามหนึ่งศูนย์ห้า โดยมีกลุ่มเป้าหมายดังนี้นะครับ คือประชาชนในพื้นที่ตำบลแม่หละ และผู้นำชุมชน วัตถุประสงค์เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับปัญหายาเสพติด สร้างความตระหนักถึงผลกระทบ และส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการเฝ้าระวัง และป้องกันยาเสพติดในชุมชนครับ
และในวันพุธที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ได้ดำเนินการเก็บขยะในพื้นที่หมู่ที่ สาม และหมู่ที่ เก้า ตำบลแม่หละ อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก เพื่อรักษาความสะอาดของชุมชน ลดปัญหามลพิษ และป้องกันผลกระทบต่อสุขภาพประชาชน ซึ่งการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นส่วนสำคัญในการสร้างสภาพแวดล้อมที่ดี และช่วยส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนในพื้นที่ค่ะ
และข่าวกิจกรรมสุดท้ายของวันนี้นะครับ ประธานคณะอนุกรรมการตรวจสอบการกองแผนงาน ได้ดำเนินการจัดการประชุมคณะอนุกรรมการตรวจสอบการกองแผนงาน โครงการกองทุนหลักประกันสุขภาพ วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกานะครับ ประธานคณะอนุกรรมการตรวจสอบการกองแผนงาน โครงการ หรือกิจกรรมกองทุนหลักประกันสุขภาพ ระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่ องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละอำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก ครั้งที่ หนึ่ง ทับ สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อตรวจสอบและกลั่นกรองแผนงานโครงการ หรือกิจกรรมของหน่วยงานที่ขอรับงบประมาณจากกองทุนหลักประกันสุขภาพระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่ พิจารณาความเหมาะสมของแผนงานก่อนเสนอให้คณะกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพอนุมัติสนับสนุนค่าใช้จ่าย ซึ่งการพิจารณาอย่างรอบคอบจะช่วยให้แผนงานและโครงการที่ได้รับการสนับสนุนสามารถตอบสนองความต้องการของประชาชนและส่งเสริมสุขภาพของชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
ช่วงต่อไปมาพบกับช่วงสาระน่ารู้นะคะ สามพฤติกรรมทำเป็นนิสัย กินร้อนช้อนกลางล้างมือ เพื่อสุขอนามัยที่ดีในชีวิตประจำวัน การดูแลสุขอนามัยเป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้าม โดยเฉพาะในช่วงที่โรคระบาดและการติดเชื้อยังคงเป็นปัญหา ซึ่งการปรับพฤติกรรมบางอย่างให้เป็นนิสัย จะช่วยให้เราปลอดภัยจากโรคต่างๆได้ค่ะ และในวันนี้เรามีสามพฤติกรรมที่ควรทำให้เป็นนิสัยเพื่อสุขอนามัยที่ดีมาแนะนำกันค่ะ พฤติกรรมแรก กินร้อน ซึ่งการกินร้อนจะช่วยป้องกันการติดเชื้อจากแบคทีเรียและเชื้อโรคต่างๆที่อาจปนเปื้อนในอาหารได้ หากอาหารเย็นหรืออุ่นไม่ถึงอุณหภูมิที่เหมาะสม อาจทำให้เชื้อโรคเจริญเติบโตได้ง่ายขึ้น ดังนั้นควรเลือกกินอาหารที่ร้อนหรืออุ่นให้สุกในระดับที่ปลอดภัยทุกครั้ง พฤติกรรมที่สอง คือการใช้ช้อนกลาง การใช้ช้อนกลางในการตักอาหารเป็นสิ่งสำคัญในการป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรคจากการสัมผัสอาหารโดยตรง พฤติกรรมนี้จะช่วยลดความเสี่ยงของการติดเชื้อจากคนอื่นๆเมื่อรับประทานอาหารร่วมกัน และพฤติกรรมที่สาม คือการล้างมือ การล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่และน้ำสะอาด ซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายและได้ผลในการป้องกันการติดเชื้อโรคจากสิ่งสกปรกและเชื้อโรคที่อาจอยู่บนมือ การล้างมือก่อนรับประทานอาหาร และหลังจากสัมผัสสิ่งของต่างๆ จะช่วยลดการแพร่กระจายของโรค ทำพฤติกรรมเหล่านี้ให้เป็นนิสัย จะช่วยให้คุณและคนรอบข้างมีสุขภาพที่ดีและปลอดภัยจากโรคต่างๆค่ะ
และสาระน่ารู้เรื่องสุดท้ายของวันนี้นะครับ เริ่มแล้ววันนี้เจ็บป่วยเล็กน้อยด้วย สี่สิบสอง อาการ หาหมอออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน จัดส่งยาถึงบ้านด้วยสิทธิ์ สามสิบ บาท รักษาทุกที่ควบคุมทั่วประเทศนะครับ สำหรับผู้ใช้สิทธิ์บัตรทอง สามสิบ บาท หากเจ็บป่วยเล็กน้อยจาก สี่สิบสอง อาการ สามารถเลือกใช้บริการหาหมอออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชันได้แล้ววันนี้ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะครับ ก็สามารถใช้บริการได้อย่างควบคุมทั่วประเทศ โดยสามารถทำการตรวจสอบสิทธิ์ และเลือกแอปที่ต้องการใช้บริการได้อย่างสะดวก เรามาดูขั้นตอนการใช้บริการนะครับ หนึ่ง เลือกแอปพลิเคชันที่ต้องการ สอง Add ไอ ดี แจ้งชื่อ นามสกุลเพื่อตรวจสอบสิทธิ์ สาม ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันและทำตามขั้นตอน สี่ พบหมอเพื่อดูอาการ และรอรับยาที่บ้าน ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปถึงโรงพยาบาล รับบริการสะดวกสบายที่บ้านด้วยสิทธิ์ สามสิบ บาท ทุกที่ทุกเวลา สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน สปสช หนึ่งสามสามศูนย์ ครับ โดยพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ สามารถดูกลุ่มโรค หรือว่าอาการต่างๆ สี่สิบสอง กลุ่มโรคอาการนะครับ ได้ที่หน้าเพจ Facebook ของการบริหารส่วนตำบลแม่หละนะครับ จบไปแล้วนะครับกับรายการเสียงตามสายของเราในวันนี้ พ่อแม่พี่น้องประชาชนตำบลแม่หละ หรือท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ สามารถติดตามข่าวสารและข้อมูลต่างๆ ขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ได้ผ่านช่องทางดังนี้ครับ ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แม่หละ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ทางเพจ Facebook องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า เจ็ด เก้า โทรสาร ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า สาม เก้า หรือทางไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ หรืออีเมลนะครับ saraban underscore tak at mela dot go dot th นอกจากนี้ท่านผู้ฟังทุกท่านยังสามารถติดตามรายการเสียงตามสายของเราได้ผ่านทางหอกระจายข่าว เป็นประจำนะครับ ทุกวันจันทร์ วันพุธ และวันศุกร์ ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป รวมถึงการรับฟังย้อนหลังได้ที่ช่องทางของ YouTube ชื่อช่ององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ สำหรับวันนี้นะครับ การประชาสัมพันธ์จากศูนย์ข้อมูลข่าวสารของราชการ งานประชาสัมพันธ์ สำนักปลัด องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ขอลาไปก่อน และพบกันใหม่ในโอกาสหน้า ซึ่งเราจะนำเรื่องราวและก็สาระดีๆ และข้อมูลที่เป็นประโยชน์มาฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนตำบลแม่หละของเรา ด้วยความปรารถนาดีจากคณะผู้บริหาร นำทีมโดย ท่านพิสิทธิ์มะละเจริญพร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามได้รับฟัง หวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้อมูลในวันนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์ และขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนตำบลแม่หละและท่านผู้ฟังทุกท่านมีความสุข สวัสดีครับ
รายการเสียงตามสายสาระน่ารู้ เรามีข่าวสารและกิจกรรมดีๆมาฝากท่านผู้ฟังของเรา ขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่ละลา